เอาละหันมาใหม่ เกาะพะงันก็เริ่มมีคน เข้ามานะคะ มีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีลูกค้าเข้าที่นี่ ลูกค้าของ Comonbungalow รายที่หนึ่งในรอบสามปีนะคะ รายที่หนึ่ง แล้วก็ต่อจากวัน รายที่หนึ่งก็มีอีกนะคะ มีรายที่สองต่อมาก่อนปีใหม่นี้นะคะ ขอโทษนะคะ ที่อื้ออะอื้ออะรู้สึกว่า จะสองอาทิตย์หรือสิบวันนะคะ มีเสลดนะคะ หลังจากที่เราได้รับวัคซีนเข็มที่สามหรือไข้ และไข้หวัดใหญ่เข็มที่หนึ่งรวมแล้วเราได้รับวัคซีนทั้งหมดสามแล้วก็ไข้หวัดใหญ่หนึ่งเป็นสี่นะคะ คุณหมอ จะบอกว่าไข้หวัดใหญ่ก็ป้องปกป้องเราด้วยอีกสาม หรือสี่อย่างนะคะ ที่ร่างกายเราจะอ่อนแอนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือวัคซีนมันก็ คือวัคซีนที่มันสร้างภูมิคุ้มกันให้เราป่วยน้อย หรือว่ามีอาการไม่หนักจนโคม่าหรือตายไปเนาะรักษาได้ คนได้รับวัคซีน อย่าไปคิดผิดนะคะว่ามันจะไม่ติดเชื้อนะคะ อย่าประมาทนะคะทุกคน ถ้าเราประมาทแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยแหละนะคะ เดี๋ยวขอใช้ตัวนี้ห่มหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นอ่างเตยนะคะ แล้วมันจะมียุงอยู่ในนั้นเนาะ จริงๆแล้วตามหลักแล้วมันก็เป็นวันๆไปยุงทั้งหลาย เอาเอาซะหน่อย เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นไข้หนาวไอ้ไข้จับสั่นเนาะอืมแล้วก็เอาไอ้นี้มาสะพายเหมือนเดิม เพราะว่าเราเก็บเอาไม้ที่มันมีสายยาวแปดเมตรอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวก็จะเอามาติดตรงนี้ไว้ ให้มันคุยได้ยินเสียงดังๆหน่อย เมื่อวานนี้เล่าเรื่องอเมริกาใช่ไหมคะ ว่าไปอยู่ที่เมืองนู้นเขามีอะไรบ้างในอเมริกาเนาะ ก็ทำให้เราได้มีเรื่องมานั่งคุยเกี่ยวกับทำไมถึงมาอยู่เกาะพะงันด้วยเนาะ เพราะว่าเรามาเที่ยวเมืองไทยแล้วมาเที่ยวทะเล ไม่เคยคิดว่าจะได้อยู่ทะเลหรือว่าได้เที่ยวเมืองไทยกับเขาหรอกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ทำนาทำไร่อยู่บ้านเราอ่ะ ก็ทำให้เราต้องใช้ชีวิตแบบคนชาวบ้านน่ะ มันไม่มีเงินเหลือเหมือนเราไปอยู่ที่นู่นค่าใช้จ่าย